สวัสดีครับ ชื่อนายสมศักดิ์ คำแหงพล อายุ สิบห้า ปี ชื่อเล่นชื่อว่าบุ๊คครับ
พอแล้ว
ชื่อว่าเหน่งครับ อายุสิบห้าปีครับ
เนี่ย
ตอนเช้านี่เราเฮ็ดหยังแหน่
ล้างหน้าครับ
อืม
กับแปรงฟันครับ
เนี่ยแล้วก็เก็บก่อนนอนครับ
ครับ อ๋อ แล้วเฮ็ดหยังอีกบัดนี้
ประมาณ ประมาณนะครับแล้วก็ท่าท่าเพิ่นครับ
ได้ไปล้างบาตรล้างหยังให้หลวงพ่อหลวงพี่บ่
ล้างยามมื้อแลงครับ
อ๋อ ไปยามมื้อแลง
ครับด้วยหมู่บ้านนะครับเป็นหมู่บ้านที่กว้างนะครับ การเดินบิณฑบาตของพระก็จำเป็นจะต้องแยกเป็นสองกลุ่มนะครับ โดยเช่นเดียวกันนะครับกับเหน่งกับบุ๊กก็จะแยกกันคนละกลุ่มนะครับ ดังนั้นนะครับก็จะขอติดตามเหน่งไปรับบาตรด้วยนะครับวันนี้
เหน่งก็เลยไปผู้เดียวบ่มื้อนี้
ครับ
อืม บ่ได้ยู่รถบ่
บ่ครับ ย่างเอาแหล้วครับ ทางพู้นรถ
เราคิดว่ายามมื้อเช้านี่เราย่างจักกิโลนี่
บ่ บ่รู้คือกันครับ
บ่รู้คือกั บ้านกว้างปานใดนี่
เดี๋ยวมาเบิ่ง ทุ่งนา
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
เออ อืม อืม เฮาเฮาเฮาคือได้ยืนอยู่นี่
ยามเพิ่นเทศน์ สิยืนอยู่นำเพิ่นบ่ได้ครับ
อ๋อ นี่แหละครับ
โอ้เห็นต้นน้อยๆพุ่นน่ะหมอนี่
บ่
แต่ หาขยันอยู่
อืม
เลาเป็นคนพ่อแม่พาขายเห็ดขายหยังปู่ย่าพาเฮ็ดหยังเลาก็เฮ็ด
โอ้
นี่ล่ะอิหยังบ่ว่าจักชื่อเลา
เน่งเน่ง
เน่งบ่
<chuckles> นายเน่ง <chuckles>
ลูกตา
มันอยากให้คนเข้าวัดเข้าหยังจั่งซี้ล่ะครับ มันถูกต้องแล้ว
อ๋อ
มันจั่งบ่ไปมั่วกับพวกไอ้
ยาเสพติด
ครับ พวกสิ่งที่มึนเมา
อ๋อ ครับสิ่งบ่ดีเป็นอบายมุขจั่งซี้เนาะ
แม่นครับ
ค่อยหลายมื้อนี้
อืม
ปกติบ่ค่อยได้มา
เอาเราพอเรามาฮอดวัดแล้ว เราเฮ็ดหยังแหน่ลูก
ก็ จัดของเสร็จแล้วลงไปรับบาตรนำเพิ่น
รับบาตรอ๋อรับบาตรอีกบ่
แม่นครับ
อ๋อ
เพิ่นจะอยู่ช่วงบ้านหลังนี้ล่ะครับ
ครับครับ เอาคือได้สำบายกว่าหมู่แท้นี่ คือบ่ได้ย่าง
เอ้ยมีรถครับมีรถ
หึ โอ้ มีรถประจำตำแหน่งตัวนี้แหม อ่า บุ๊ก เราพอเรามาฮอดวัดแล้วเราเฮ็ดหยังแหน่ลูก
ก็ เอา พวกขนมกับแนวกินใส่ในพาครับ
ครับ
ครับส่ำนี้นะครับ
แค่นี้ แล้วหลังจากนี้เด้
อันนี้ก็
เอาเดี๋ยวอย่าเพิ่งไป <laughs> เอาตามอัธยาศัยท่าจักโมงบัดทีนี้
ตามอัธยาศัยครับ แล้วแต่หลวงพ่อจะใช้ครับ
เพิ่นจั่งสิลงศาลา
ประมาณแปด เจ็ดโมงถึงแปดโมงครับ บ่ซั้นก็เก้าโมง
อ๋อ โอ้ โดนอยู่ตัวนี้
หลวงพ่อก็เลยมาชวนบวช ภาคฤดูร้อน ว่างหั้นก็บวชได้สองเดือนพู้น
อ๋อ
บวชเก้าคนพู้นเด้ว่างหั้น เออ ก็หา เอามาซุมด้อยโอกาสแน่นน่ะ
ครับ
ครอบครัวบ่สมบูรณ์แบบปานใดนะ
ครับ
ก็เลยมาอยู่นำหลวงพ่อพี้สองเดือนพู้นเดะ
อ๋อ
มานี่มาจนซุมื้อนี้ก็มารับบาตรรับหยังยามมื้อเช้า
อ๋อ
อ่า รับบาตร
ครับ
ช่วยภาระให้หลวงพ่อนำ นี่แหละชีวิตของเขาก็ ห่าลางคนก็บ่มีพ่อมีแม่เนาะ
อืม
อ่า กำพร้ากำพร้อยเนาะ บ่มีพ่อมีแม่
อืม
อ่า ครอบครัวก็
บ่สมบูรณ์ว่าซั่นเถาะ
บ่สมบูรณ์
อืม
แยกพ่อแม่ก็ไปคนละทางแน่นะ
ครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นเด็กน้อยมีปัญหา
แม่นแม่นแม่นกับปัญหานั่นก็เลยเอามาดูแล
อืม อืม
อ่า ลูกเต้าเราก็ต้องได้เรียน
ครับ
ได้เรียนต้องได้รับการศึกษา เอาเข้ามานี่
ครับ ครับ
ทาง มาฝึก อ่า อย่างกี่แลอย่างบ่ได้อิหยังก็ได้นิสัยน่ะเนาะ
ครับ
นิสัยพาตื่นพาลุกน่ะนะ อ่า พาตื่นพาลุกพา เฮ็ดงาน เว้าง่ายง่าย
แล้ว
ก็
ก่อนสิเราไป ไอ้ รับบาตรแม่นบ่ เราต้องเตรียมอิหยังบ่ เตรียมตัวอิหยังบ่
เตรียมครับ
เตรียมหยังแหน่ครับ
กะต่าครับ
อืม
แล้วก็ต้องใส่แมสนำครับ
ครับ
แล้วก็ ท่าให้เพิ่นตีระฆังเสร็จแล้วจั่งไปครับ
อา
ไปไส ไปรับบาตรครับ
อา ไปรับบาตร
เออ
บัดนี้เรา เราเฮ็ด อ่า พอไปรับบาตรแล้ว สองคนนี้ต้องไปสายเดียวกันบ่นี่
แล้วแต่แล้วแต่มื้อครับ
อ๋อแล้วแต่มื้อ
คันมีคนหลายก็สายเดียวกันก็ได้ครับ
มีคนหลายสายเดียวกัน
ครับ
หมายถึงจั่งใดเราสิรู้จั่งใดว่าคนหลายบ่หลาย
บ่ถ้ามีคนมาเพิ่มแหมครับ
อ๋อหมายถึงว่า
ถ้ามีถ้าถ้ามีบักวิวมาจั่งซี้ให้บักวิวไปเดินไปสายนั้นก็ได้ ก็ไปสองคนก็ได้ครับ
อ๋อ อ๋อคือมื้อนี้มีสอง
แม่นครับก็เลย
ก็เลยต้องแยกกัน
แม่นครับ
อืมผู้หนึ่งไปสายหนึ่งผู้หนึ่งไปสายหนึ่งเนาะเอ๊ะปกติแล้วสิมีจักคนขนาดมีมีในวิวอีกผู้หนึ่ง
ก็สิมีสามสี่คน
สามสี่คนที่มาประจำว่าซั่นเถาะ
แม่นครับ
แม่นครับ
อืมแต่ว่าเรานี่ซุมื้ออยู่แล้วถูกต้องบ่
ครับ
อ่าในเน่งซุมื้ออยู่แล้วอิหยังแหน่มาวัดเอาเป็นสิ่งของแล้วก็ทั้งวัตถุและก็ที่ไม่ใช่วัตถุสิ่งที่ได้เอาตามความคิด
ความรู้ครับ ได้สึก เอ้ย ได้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 ฝึกตื่นเช้าเช้าครับ
อ่า
จั่งบ่ได้ง่วงนอนอิหยัง
แล้วก็ได้เฮ็ดเวียกพร้อมครับ
อืมเฮ็ดเวียก
ถ้าวัตถุก็มีหลายอย่างอยู่เดะครับ
ครับ
ห่าลางเทื่อเพิ่นก็ให้ตะกรุดอิหยังแหน่ครับ บักหลาย
อืมเครื่องรางของขลัง
แม่นครับ
ประมาณนี้เนาะ
แต่ผมก็บ่ค่อยใส่ดอก
อา
บ่มัก
บ่มักบ่มักใส่บ่มักใส่รึบ่เชื่อ
บ่มักครับ มันเคืองเคืองแหน่ไหมครับ
อ๋อมันเคืองๆ
ยามใส่
ครับแต่ว่าขนมนมเนยนี่เอาไปไปไปฝากกันพ่อใหญ่แม่ใหญ่ประจำ
แม่นครับ
อืมครับเราไปมื้อนี้เนี่ยเอ่อเอาเอาจั่งซี้ดีกว่าคนใส่บาตรแล้วเอ่อเอาเอาแบบว่าระหว่างเราเป็นผู้ไปรับบาตรกับเป็นผู้ใส่บาตรถ้าเราเป็นผู้ใส่บาตรเราสิใส่ซุมื้อบ่
ใส่เป็นบางมื้ออะครับ
แล้วก็การที่เฮ็ดซุมื้อเนี่ยมันก็ได้ให้ให้พระได้มาฉันแม่นบ่ถูกต้องบ่
ถูก
แล้วก็
แม่นครับ
ครับ
นอกจากให้พระฉันแล้วยังเอามาให้เด็กวัดเอ้อถ้าเกิดว่าบ่มีผู้ใส่บาตรเราเป็นผู้ใส่บาตรนี่เราสิรู้สึกจั่งใดความหมายของครูอะ
ถ้าเราเป็นผู้ใส่บาตรเราสิรู้สึกจั่งใด
อืม
ก็ ก็
พระจั่งใด
ก็พระ ก็พระได้ ได้ ได้ฉันข้าวครับ
อา
แล้วก็เณรก็มีข้าวกินครับ
อา
เอ้ย บ่แม่นเณรดิ อั่น เขาเอิ้นอิหยังเกาะสังสังกะรี
เด็กวัด อา
สังกะรี
ครับ
นั่นล่ะครับ
อืมเราเราเราอายบ่สิมาเป็นเด็กวัด
บ่เลยครับ
ฮะ
บ่ครับ
บ่บ่บ่เขินบ่บ่เขินเห็นหมู่ในห้องคือว่าเราเราเราเขินหมู่บ่เวลาเห็นหมู่
เขินครับ
เขินอาแล้ว เขินๆแหน่แม่นบ่
แม่นครับ
อืมแต่ว่าความรู้สึกรวมๆก็คือ เราเราเราอยากอายหมู่บ่
บ่ครับ
เราบ่เราเราเต็มใจสิมาเฮ็ด
แม่นครับ
อืมอืม สิไปเฮ็ดหยังแหน่บัดนี้
ถูศาลาครับ
ถูศาลา
เข้ากระจาด